แต่ท่านี้ ป๊าบ ป๊าบ ห้าหมื่นสอง ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้พบกับ Sword Art Online Integrate Factor โอเคครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะมาลองใช้ จะมาอะไรนะ เดี๋ยวไม่ใช่ลอง จะมา ใช้กระบองให้ดู ไม้หน้าสามของผมนั่นเอง ความลับของไม้หน้าสาม วิธีใช้ แต่มันก็เป็นวิธีใช้ไม่ได้ เพราะว่าทุกคนมี skill ไม่เหมือนกัน แต่ว่าเดี๋ยวจัดให้ดูก่อนว่าผม ผม ผมจะจัดยังไง skill ที่ต้องมีก็คือ skill ของ เอ่อ โคฮารุของเรานั่นเอง เดี๋ยวดูนะครับ skill ที่จำเป็นที่สุดสำหรับสายที่ผมใช้ เอาใหม่ เมื่อกี้หลุด โอเค skill ที่ผม ผมจะใช้ก็คือ skill นี้เลยของโคฮารุ skill นี้โคตรสำคัญอะ ไม่มีไม่ได้อะ skill นี้มันบอกว่า เมื่อใช้ท่านี้ไปแล้วปุ๊บ เราจะได้ buff มา buff ของมันก็คือการโจมตีครั้งต่อไป จะเป็น double damage ครับ สองเท่า ที่เหลือจะใช้ skill อะไรก็ได้แล้วแต่เราเลย นี่ผมจะเอาพวก buff ไปด้วย buff พลังโจมตีอะไรพวกนี้ เดี๋ยวไปใช้ ใช้กันครับว่ามันใช้ยังไง ไปคนเดียวกันเดี๋ยว เดี๋ยวงง เดี๋ยวงง ไปคนอื่นเดี๋ยวมันตีจบเร็วเกิน เดี๋ยวใช้ skill เดี๋ยวใช้ skill ให้ดูไม่ทัน เพราะว่านี่มันตีสองแล้ว อาจจะพูดหลอนๆหน่อย โอเค skill ที่ผมใช้ก็คือ skill นี้ ชึบ โดดทุบพื้นอันนี้ แล้วก็ skill นี้ ฟืดปัดเร็วๆ และอันนี้ skill ของอีเวนต์นี้ครับ skill คิริโตะเกนั่นเอง เออ โคตรเบา skill นี้ แล้วก็ skill ของอันนี้ skill นี้ดีอย่างนะ skill ของอะไรวะ อลิซาเบธอะ เดี๋ยวไป เดี๋ยวจบนี้เดี๋ยวเปิดให้ดูว่ามีอะไรบ้าง skill แม่งติด critical ตลอดอะ skill เนี้ย ตียังไงก็ติด critical อะ ผมเลยไม่ต้องเล่นสาย critical ครับ อัด damage อย่างเดียว อัด damage ล้วนๆได้ครับ ดีกว่าดาบอีกนะเนี่ยตีติดคีร้อยเปอร์เซ็นต์อะ skill เนี้ย skill ของอลิซาเบธเนี่ยโคตรเจ๋ง ตียังไงก็ติดคีคีรัวๆ จึงจึง วีดทุบเข้าไปครับ ทุบเนี่ยติดยังไงก็ติดสองหมื่นนั่นนะ ทุบเข้าไปครับโอ้โหทุบ แต่โคตรเปลือง mana เลยนะดูดิใช้ mana สี่สิบสามสิบสามสิบหก เลยต้องเอาท่าเล็กมาหนึ่งอัน mana ใช้เยอะมาก ทุบเข้าไปครับ ชูทุบทิ้งเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน เอ่อ buff ก่อน buff ทีละอันหนึ่ง สอง สาม ชงเบงชงเปงโอเคเปลี่ยนกลับ mana พอไหมเนี่ยโอเคเราจะใช้ท่านี้เปิดก่อนครับท่าของโฮฮารุ วิทุบปุ๊บเราจะได้ double damage มาใช้ท่านี้ปับปับห้าหมื่นสองเห็นไหมตุ๊บตุ๊บโคตรแรงโคตรแรงเมื่อกี้เห็นไหมครับโคตร โคตรแรงอาจคนอื่นเดี๋ยวคนอื่นจะเมื่อกี้บังเอิญหรือเปล่านี่ใช้ดูใหม่ ปึ๊บโดดทุบพื้นจึ๊บได้ใช้ท่าอื่นปากปากโอ้โห โคตรแรงอ่ะ มันเป็นท่า combo ของ ของไม้หน้าสามของเรานั่นเอง เอาใหม่เดี๋ยวใช้ดูชึบทุบพื้นทีนึงแล้วใช้ท่าไม้ตายปากปากโอ้โห อันนี้ buff หมดแล้วมันเลยเบาลง แต่ดอกเมื่อกี้โคตรแรงอ่ะ โอ้โห โอ้ไม้หน้าสามทุบทุบเอาทุบเอานี่แม่งโคตรเจ็บอ่ะ โดนไปถึงถึงก็หน้าสั่นเลยทีเดียว มันแจ่มมากครับไม้หน้าสามเนี่ย ของดีจริงๆ <laughs> นี่ขนาดผมแบบ skill อะไรวะ skill อันเนี้ย skill ติดตัวที่เป็นไม้หน้าสามผมไม่เคย up เลยนะ เนี่ยเวลหนึ่งอยู่เลย ตีโคตรแรงถ้าเป็นเวลแบบดาบแบบเนี้ยเวลสามสิบแบบนี้มันจะแรงขนาดไหนวะ ส่วนไอ้ skill เกย์ของคิริโตะนี่ผมลอง up มาแล้วมัน มันโคตรมัน up ได้แค่เวลห้าสิบเองอะที่เหลือต้องไปปลด limit break เอาอะโคตรไม่คุ้มเลยห้าร้อยได้สูงสุดห้าร้อย damage ตอนเนี้ย ถ้าไป up เวลร้อยก็จะเป็นพัน damage พอดี แต่ว่าผมคงไม่ up อะมัน มันไม่มันไม่ได้ดีอะไรขนาดนั้น skill อลิซาเบธนี่โคตรเจ๋งอันนี้ มันบอกว่า become critical มันบอกว่าโบนัส จะแรงกว่าปกติถ้าอยู่ใน switch gauge โอ้โหโคตรแรงอ่ะท่าเนี้ย มันไม่ได้แรงมันตี critical รัวมาก อันนี้ skill ผมใช้ชั่วครับ อันนี้ไม่ไม่ไม่มีอะไรเพราะว่า skill อื่นผมใช้ เอ็ม พี เยอะมากก็เลยเอา skill ที่มีที่มันใช้น้อยๆมาสักหนึ่งท่า ไม่รู้จะไม่รู้จะเอาท่าไหนมา ก็เลยเอาท่านี้มา นี่ครับท่าเด็ดของเราครับ ทำให้ท่าอื่นที่ใช้ต่อจากท่านี้ เป็น damage สองเท่า โคตรเจ๋ง เจ๋งสุดๆนี่ผมเลยไม่เอาพวก ไม่เอาแบบอะไรอะพวกติด crit rate มาสำหรับอาวุธนี้ เอาแบบเพิ่ม damage เลยเจ็ดเปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ยเพิ่มเลย pure ๆแล้วก็ crit damage เพราะเราติด critical ร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วท่านั้นเอา crit damage เลย อันนี้บวก damage อีกบวกเข้าไปครับ <laughs> อัด damage ล้วนๆอะ พลังโจมตีแม่งโคตรเยอะเยอะกว่าดาบอีกอะ อัดพลังโจมตีอย่างเดียว โอเคเดี๋ยวผมจะไปเล่นกับคนอื่นและสักรอบ วันนี้มา review ไม้หน้าสาม คร่าวๆแค่นี้พอ มีคนอยู่ไหมเนี่ยนี่มันตีสองเนี่ย ยังมีคนเล่นอยู่วะ โคตรเจ๋งอะเออ skill ไม้หน้าสามอะมันไม่ได้ใช้ให้แค่ตัวเองนะ มันใช้ให้แค่ปาร์ตี้ด้วยนะเออโคตรเจ๋งอะไอ้ท่า damage สองเท่าอะ ปาร์ตี้ก็ได้รับนะครับท่านั้นอะเวลาผมใช้ท่าทูพื้นไปปุ๊บปาร์ตี้ได้รับ damage สองเท่าเหมือนกันนะ ไม่ธรรมดาครับท่านี้ของดี จืดจืบโอ้ยแต่เราก็สังเกตไม่ได้หรอกว่า พวกคนอื่นมาตีสองเท่าจริงหรือเปล่า แต่ว่าใน skill มันเขียนไว้ว่า สองเท่า โอ้ยแม่งแหลกอะเดี๋ยว เอาไม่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  buff ก่อน buff ก่อน buff attack buff attack แล้วก็ buff critical damage เอาไม่ใช่ critical เอาเอา damage อย่างเดียวตอนนี้ แล้วเราก็จะใช้ท่าจึ๊บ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  เอ่อเราฟันให้ติดเกตบนก่อนครับแล้วก็ใช้ท่าโฮฮารุทุบปาเขาให้ไม้ตายโว้โว้โอ้โหโคตรแรง โคตร แรงมากอ่ะ ไม้หน้าสามสุดยอดจริงๆตบอย่างกระดาบ แต่ buff ไปหมดโคตรเร็วเลย ฟึบ นี่ครับเดี๋ยวเราใช้ท่านี้ท่าของ skill event ชูมือขึ้นแล้วหมุนหมุนหมื่นเดียวเอง ไม่แรงนะท่านี้ เมื่อกี้มันอาจจะมีอะไรผิดพลาด ทำไม ฟืบหมุนตัวสามรอบ ทุบเข้าให้ ทุบทุบอือ buff หมด buff หมดเอาใหม่ เฮ้ยเดี๋ยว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  มันจะตายแล้วบอสเอาช่างมันเถอะ บุกเลยแล้วกัน โชว์ให้โชว์ไม้หน้าสามขึ้นมาแล้วฟาดลงไป สะกิดเบาๆ โอเคครับแม่งก็แรงแรงโคตร ไม้หน้าสามนี่ของจริง แต่ skill อีเวนต์นี่ไม่แนะนำครับมัน มันไม่ได้แรงอะไรเวอร์ขนาดนั้นอะตอนแรกคิดว่ามันแรงนะ skill skill ท่าทุบของอลิซาเบธยังแรงกว่าอีก เรียกชื่อยากเหลือเกิน มีใครอยู่ไหม โอเคเราเอามาห่างๆก่อน แต่ชอบท่าตอนที่มันชูขึ้นเนี่ยเหมือนท่าเก่าแต่ว่านี้มีท่าท่าท่าแสง นี่ ทุบ ชูไม้หน้าสามทุบแล้วแรงจริง ทุบทุบ ท่านี้ออกเร็วมาก แต่ท่าของโฮฮารุนี่ต้องหมุนตัวก่อนฟ้าบถึง โอเคครับ ไว้เจอกัน วันนี้ก็มา review เท่านี้แหละ See you again.